หนุ่มสาวนักศึกษาขี่รถมอเตอร์ไซค์กันมา แล้วก็จอดรอให้รถในวงเวียนเนี่ยขับไปก่อนครับ แต่ปรากฏรถกระบะนี่เหมือนกับไม่พอใจ เกิดเหตุการณ์ชกต่อยกันเกิดขึ้นครับ
ไม่ก็เมื่อกี้ไฟไม่รู้ไหม ผมไม่จอดขวางอะไรก็วงเวียนนะ ผมขอโทษครับ
แจ้งตำรวจไหมคะ โทรเลยค่ะเดี๋ยวหนู
ไม่พี่ผม ก็ผมจอดวงเวียน ผมขอโทษครับ
โอ้ตัวมาเถอะไอ้